ทางคุณสั่งสินค้ามา 3 รายการนะครับ รายการละ 1 แผ่นนะครับ ก็จะมี Resident 2 ตัวนี้นะครับ ที่เป็น GSM นะครับ 2 อันนี้กับอันนี้ไม่มีโหมด GSM นะ เดี๋ยวผมขอลอง รวมกันเป็นในคลิปเดียวเลยนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมลองแบบโหมดมี GSM ให้ดูเลยนะครับ ก็คือตัวโหมด GSM เนี่ยเราจะต้องติดตั้งโปรแกรมเข้าไปนะ ใส่ MemSave นะครับ ถ้าไม่ติดตั้งจะใช้งานไม่ได้นะครับ ติดตั้งครั้งเดียวครับ แล้วก็โปรแกรม GSM ไม่สามารถทำให้เกม Play 2 เป็นระดับ Full HD 1080 ได้นะครับทำความสามารถได้แค่ 480 เท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันทำให้คมชัดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เหมาะกับจอทีวีที่ใหญ่ขึ้นกว่าปกตินะ ซึ่งถ้าจอเล็กแบบนี้เรา ดูมันก็ไม่ค่อยหยาบอยู่แล้ว แต่ถ้าจอที่มันใหญ่ 40 นิ้วขึ้นไป มันจะดูแล้วภาพมันแตกก็ตัว GSM ก็ช่วยให้คมชัดอีกนิดหนึ่งเท่านั้นเอง อันนี้ต้องอยู่ที่จอทีวีด้วยนะครับ ขั้นตอนการลงจะอยู่ด้านหลังซองนะครับ มี 2 หน้า เปิดหน้าอีกหน้าหนึ่งนะ เอากระดาษออกมาแล้วดูได้อีกหน้าหนึ่งนะครับ งั้นเดี๋ยวผมลงโปรแกรม GSM ให้ดูก่อน เสียบ MemSave Play 2 คุณไปเลยนะครับ ผมเสียบอยู่แล้วนะ ของผมเป็นสีแดงนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะ ผมไม่ได้ใช้สีดำนะครับ สีดำสีแดงเหมือนกันครับ ใช้ได้เหมือนกันหมด แต่ผมเน้นสีแดงเพื่อคุณจะได้เห็น MemSave ผมแค่นั้นเองนะครับเป็นสีแดงนะ ถ้าตัว MemSave เรายังไม่เคยลงโปรแกรม GSM ที่ผมขายนะครับ จากเวอร์ชันไหนก็แล้วแต่ที่ผมทำขายที่มีระบบ GSM นะครับ มันใช้ด้วยกันได้หมดลงครั้งเดียวเลยครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่เคยลง มันจะเข้าหน้าแบบนี้ก่อน เพื่อให้เราติดตั้งโปรแกรมลงไปนะ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วให้กดวงกลมครับ เลื่อนสีแดงมาที่ CDFS นะครับ แล้วกดวงกลม หาคำว่า GSM 1 กับ 2 ครับ 1 กับ 2 อันนี้นะครับ เลื่อนสีแดงมาที่ GSM 1 เลยครับ นี่นะครับ แล้วกดกากบาท1ครั้งจะมีจุดขึ้นมานะครับ แล้วสีแดงมันก็เลื่อนแถวต่อไปคือ GSM 2 ก็กดกากบาทอีก1ครั้งแล้วจุดจะขึ้นมาครับ เมื่อมีจุด 2 จุดขึ้นมาที่ GSM 1 และ GSM 2 แล้วให้กด R1 ครับ ลูกศรชี้ที่ Copy ให้กดวงกลมแล้วจุดสีเขียวจะขึ้นนะครับ เมื่อจุดสีเขียวขึ้นแล้วกดสามเหลี่ยมถอยหลังกลับครับ เลื่อนสีแดงมาที่ MC0 นะครับ แล้วกดวงกลมครับMC0 ก็คือ MemSave ที่เราเสียบอยู่นะครับ ตัวนี้มันจะโชว์พื้นที่ MemSave นะครับ 5.3 MB 1000 KB เท่ากับ 1 MB ผมมี 5.3 MB เท่ากับผมมี 5,300 KB นะครับ พื้นที่ในการลงโปรแกรม GSM นะครับ ใช้พื้นที่ 200 KB ดังนั้นพื้นที่ผมพอในการลงโปรแกรมนะ ถ้าพื้นที่คุณไม่พอให้ไปลบเซฟเกมอื่นออกก่อนเลยนะครับ ไปลบจากไหนก็ลบจากหน้าเบราว์เซอร์ Play 2 นั่นแหละครับ เปิดเครื่องโดยที่ไม่ต้องใส่แผ่น แล้วมันจะมีเซฟให้เราไปลบ ไฟล์เซฟเกมออก เราก็ลบไปให้มีพื้นที่เหลือ 200 KB หรือเกินนั้นนะครับ เมื่อพื้นที่มันมีพออยู่แล้วนะครับ 200 KB แล้วจุดสีเขียวขึ้นแบบนี้ให้กด R1 ครับ เลื่อนลูกศรมาแถวที่ 5 เลยครับ PSU Page นะครับ แล้วกดวงกลม จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมา 1 หน้าต่างนะครับ ตอนนี้กำลังจะแตกไฟล์ติดตั้งโปรแกรมใส่ MemSave นะครับ แล้วจะได้มา 2 โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เมื่อหน้าต่างหายไปแล้วเราจะได้มา2โฟลเดอร์คือ BOOT boot กับ GSM CFG 2 อันนี้นะครับที่เราต้องการเมื่อได้แล้วเราก็จบครับ การลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยอยู่ใน MemSave แล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเข้าโปรแกรมให้ดูนะ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าโปรแกรมนะครับ เมื่อกี้แค่ติดตั้งโปรแกรมเฉยๆนะ ถ้ายังกดเข้าไปตรงนี้ก็คือเข้าเล่นเกมเลยนะครับ แต่ไม่ได้ผ่านระบบโปรแกรม GSM นะครับ ดังนั้นผมจะเข้าโปรแกรม GSM นะครับ ผมเลื่อนมาทางขวาแล้วกดกากบาทนะครับ แต่ครั้งนี้มันจะไม่เข้าหน้าจอให้เราติดตั้งแบบเมื่อกี้แล้วนะครับ แต่จะเป็นผ่านไปตรงทาง หน้าจอตั้งค่านะครับ ซึ่งไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ ผมตั้งค่าให้แล้ว แต่ถ้าคุณอยากกดให้กดสามเหลี่ยม อันนี้ครับคือหน้าตั้งค่า ให้กดสามเหลี่ยมถ้าคุณอยากตั้ง แต่ถ้าคุณไม่อยากตั้งคุณปล่อยไปเลยครับ ไม่ต้องกด เดี๋ยวมันโหลดเอง เอาสิ่งที่ผมตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าอยากลองตั้งกดสามเหลี่ยมเมื่อกี้นะครับ กดเข้าไปแล้วจะมีให้คุณตั้ง ถ้าคุณไม่มั่นใจก็อย่าไปเซฟนะครับ เพราะถ้าเซฟของผมจะหายไปนะที่ผมตั้งค่านะครับอันนี้เราเข้ามาโหมด GSM สังเกตนะครับภาพมันจะเล็กลง เพราะมันถูกบีบมานะครับ ตอนเวลาเข้าเกมขอบตรงนี้มันจะเป็นขอบดำนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้ถ้าเกิดอยากต้องการให้เต็มจอให้ไปขยายที่จอทีวีนะครับ ตอนนี้ผมเข้าโหมด GSM ได้เลยนะครับเข้าโหมดเกมได้เลยนะครับ เพราะผมอยู่ในโหมด GSM อยู่แล้ว ผมเข้าไปเลยนะ คือตัวหนังสือมันจะคมขึ้นกว่าอีกนิดนะครับ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือจอมันจะบีบขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งจอใหญ่ก็ถ้าบีบออกมาแต่จอทีวีเราใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดจอเล็กมันบีบ มันก็ดูจอมันเล็กลง แต่อย่างที่ผมบอกคือจอเล็กมันก็ไม่ได้หยาบนะครับ ภาพมันก็เล่นได้อยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องใช้โหมด GSM ก็ได้นะ อันนี้ผมเข้าเกมเล่นให้ดูนะครับ
Resident Evil 4. Gotta select. What are you buying? <laughs>
ถ้าเราต้องการให้มันเต็มจอกว่านิดนึงก็คือไปปรับโหมดภาพให้เป็น wide screen นะครับ ก็อันนี้นะ Screen Adjust นี่นะครับ แล้วก็ปรับ wide screen ให้เป็น on นะครับ จอมันจะกว้างขึ้นยืดขึ้นนะครับ ให้มันสมส่วนกับจอทีวีที่เป็นจอแก้วเท่านั้นเองเป็นจอ wide screen เท่านั้นเองครับ โอเคนะนั้นเดี๋ยวผมลองแผ่นต่อไปนะครับ แผ่นนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ มีโหมด GSM นะครับเพราะคุณสั่งซื้อเป็นเกมเดียวกัน2แผ่นนะ แต่ ผมจะไม่ลง GSM ให้ดูแล้วนะครับ เพราะว่ามันลงอยู่ใน MemSave เมื่อแผ่นเมื่อกี้แล้วนะครับ เพราะมันใช้ด้วยกันได้ไม่ต้องเป็นต้องลงซ้ำใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ เวลาเรากดเข้าไปโหมด GSM ปุ๊บ มันจะ เข้าหน้าตั้งค่าของ GSM เลย เพราะเรามีอยู่แล้วในเมมนะ ดังนั้นไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องลงซ้ำแล้วครับ นอกจากคุณไปลบทิ้งนะ ผมทำให้ดูนะครับ ผมเข้าไปเลยนะ มันจะไม่ให้ผมไปลงโปรแกรมอีกแล้วนะครับ เพราะมันไปหาเจอโปรแกรมที่อยู่ในเมมตัวนี้ที่ผมลงอยู่แล้ว มันก็จะเข้าหน้าตั้งค่า แล้วก็โหลดที่ผมตั้งค่าเข้าหน้าเลือกเล่นเกมเหมือนเดิม เห็นไหมครับ มันเข้าหน้าตั้งค่านะครับ ซึ่งผมไม่กดอะไรเลยนะ ปล่อย ให้มันวิ่งไปเองนะครับ มันจะกลับมาหน้า เลือกเกมอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็กดเข้าได้เลย เพราะโปรแกรมมันใช้ด้วยกันได้ครับ เป็นตัวเดียวกันครับ แต่ว่าทุกครั้งถ้าเราจะเข้าโหมด GSM เราต้องไปเลือกที่หน้า GSM ก่อนนะ
Resident Evil 4. Gotta select. What are you buying? <laughs> 1998.
นี้แผ่นอีกแผ่นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่มีตัวโหมด GSM นะครับ ก็คือ เป็นเวอร์ชั่นปกตินะครับ ก็จากตัวนี้ก็คือจะเข้าเกมได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมี ไม่มีหน้าเลือกนะครับ ซึ่งแผ่นนี้ต่อให้ผมเสียบเมมที่มี GSM ก็ไม่มีผลนะครับ เพราะมันก็ใช้ GSM ไม่ได้ครับ เพราะว่าตัวแผ่นมันไม่มีคำสั่งให้เลือกโหมด GSM นะ แต่มันจะเป็นการเข้าเกมไปเลยนะครับ
Resident Evil 4. Got a selection of good things. What are you buying? <laughs>
โอเคนะครับ ทั้ง3แผ่นไม่มีปัญหานะครับ เปิดลองเข้าเกมเล่นได้นะครับ